ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ คนทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานที่ร้านเบอร์เกอร์นะครับทุกคนครับ ใช่ครับวันนี้ผมมากับเพื่อนด้วยนะครับเฮ้ย ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มทำไมเฮ้ยเฮ้ยแกทำไมอ่ะเอ๊ะเอาหวัดดีเหรอเฮ้ยหวัดดีอ่ะอีนี่โจ๊กเลยนี่โจ๊กเลยโอ้อันนี้ชื่อนาลูนะครับอันนี้เราไม่รู้จักเขานะครับ วันนี้เราจะมาทำงานที่ร้านเบอร์เกอร์นะครับอุ้ยมันจะมาจีบเพื่อนผมทุกคน เราไปทำงานกันดีกว่านะใจนะไปดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเอา
เอา เดมัน โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวเหี้ยว
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็แบบโหอยู่ๆก็อ้วนเนี่ย จากผู้หญิงกลายเป็นชายเอากลับใหม่มาไอ้ยกลับชาติมาเกิดไอ้อะไรเนี่ย
โอเค ออเดอร์
รับในซื้อสินค้าอะไรเนี่ย โอ้
นี่ไง
รับใบสั่งซื้อสินค้าแสดงว่าอ๋อโอเคแล้วกูต้องเป็นคนทำไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูรับให้นะ
โอเคโอเค
ก็เปิด
เออ มีอาหารสองสองเหรอสองสองสองโอเค
ดับเบิลทู
สอง
yes
สองสองเอาไปครับเอาไปครับนี่ครับให้อาหารครับให้อาหารเอาไป
เอ
โอ้ยมันรถไม่ขับโคตรไวเลย อะไรเนี่ย
เฮ้ย breaking news
เฮ้ยอะไรอ่ะข่าวด่วนโอ้โหแม่ง 4K มากกูมองไม่เห็นเลยแหละนักฆ่าที่หลวมพวกฮะเฮียเฮียอะไรหลวมพวก
เช็คก่อน ก่อน
หลวมไอ้เหี้ย
this
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วไหมเนี่ย
Top News Top News วิกิ Top News
รู้แล้วแต่มันบอกว่าหลวมพวกอ่ะมันบอกหลวม
Top News
กูรู้แล้วหลวมพวกคืออะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย รับใบสั่งซื้อสินค้าอีกแล้วเหรอรับใบสั่งซื้อสินค้าใจตาใจแล้วเอาไปเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งออเดอร์หนึ่งครับ
ดับเบิลทู
เอาออเดอร์หนึ่งเอาจ่ายเลยจ่ายเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
<laughs> ให้มันให้มันให้มัน นั่นแหละ
ไปแล้ว
โอเคบ๊ายบาย แล้วกลับชาติมาเกิดใหม่แม่งหัวโล้นทั้งคู่เลยเหี้ยไม่รู้ทำไมต้องหัวโล้นเนี่ย
เออ
เอาอันนี้เอาสั่งสินค้าอีกแล้วโอ้โหแม่งมานี่ครับเอาต่อไปตาตาใจครับสามสามสาม
อะไรนะ
สามสามสาม
สามเป็น
ใช่ใช่ใช่
อะไร โดนัท
เอาโดนัทเหรอเอากินเลยให้มันให้มันให้มันโอเคเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย
เอาเลยไป
รถเขียวด้วย
แค่นี้
<laughs> เน้นขายเราเน้นขายไม่เน้นกำไรใช่ไหมร้านนี้
เว้ย ใช่ เน้นสกปรกเลย
โอ้เน้นสกปรกดิอินเดียอินเดียเหี้ยอินเดีย
ลูกมาแก้เลย
เหยียบแม่งเลย
โอ้โหตอน
แม่งมึงเหยียบขี้หมามาเลย
ซักผ้าหรือเปล่า นี่เครื่องซักผ้าหรือเปล่า
ในขี้อันนี้แม่งเลย
ซักผ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยเห็นปะ
เฮ้ยไหนวะ
ซักเนี่ยเครื่องซักผ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เครื่องทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยไม่ใช่เครื่องซักผ้า
เอาคล้ายๆอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ ไหนไหนไหน เออ อะไรเนี่ย
ลู
Catch the rat อ๋อให้ไปกำจัดหนูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปห้องไหนอะ
ห้องนี้ปะ
อ๋อห้องเนี้ยเหรออ๋ออันนี้อะไรเนี่ย
ใช่ปะมันอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ห้องจัดห้องกำจัด
เอ้ย แล้วห้องกำจัดหนูอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้มีตัวอะไรดำๆเลย
เฮ้ย ไอตัวอะไรดำๆเหรอ
โอ้มาจับคน
อาจจะไม่ใช่พี่คนนั้นใช่ไหมพี่คนที่เราเจอตอนอ๋อนี่จับหนูโอ้ย
จับ รู้จับ เก็บไว้นะ
เอาจับยังไงอะ
เก็บไว้
อ๋อ
กด
เอาหนูตาย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
หนูตายแล้ว <laughs> แล้วได้หนูแล้ว
เก็บไว้
<laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บหนู
อะไรอ่ะ
รับใบซื้อสินค้าตามมึงตามมึงตามมึงเดี๋ยวกูทำอาหารอินเดียกัน เอาคิดดิกูไปแดกเออนี่สี่อะสี่สี่สี่ สี่คืออะไรวะ
สี่มันไม่มีนะ
เอาสี่ไม่มีเอาหนูตายได้ไหมอะ
เอา อะไร
<laughs> เอากูให้หนูตายไปแล้ว
ไอ้ชนี่ ข้าวกินได้นะ
<laughs> ไม่รู้ว่ากูให้ไปแล้ว
เด็กแน่นอนเลย
<laughs> มันแดกหนูไปแล้วอะอะไรเนี่ย
เด็ก เอาอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูให้เอาเลยเนี่ยเอาอะไรอะ
ต้องการหนูตายเมื่อกี้
เอาจริงเหรอเอา
เอาอะไรไป
ลูกค้าร้องอะไรเดีย
เอา double bun ไป
เออเอาไหนดีวะเฮีย
เอา double bun
เออ งั้นเอาอันนี้ละกันเอาสีเหลืองละกันเอากล้วยมั่วๆก่อนละกันอ่ะอุ้ยไก่
ไก่
เอากล้วยไก่เอาไป <laughs> น่าจะชดเชยกันได้
Pick up the touch
<laughs> เอออะไรเนี่ย
crush
ไอหยิบถังขยะเอาถังขยะ
ถุงขยะ
เอาถุงขยะถุงขยะโอเคแล้วเราจะไปตรงไหนน่ะเอา
ไป
ไปตรงไหนวะเนี่ย
ไป the outside
นำอะไรเนี่ย
ไป
นำถังขยะถุงสิเย่ถุงขยะไอถังขยะไปข้างนอกกับ dumpster ใครว่า dumpster เออโอเค ไปไปไป
ก็ถังขยะ
โอเคโอเค โอเค <laughs> ไปเลยไปเลย
โอ้
โอ้ยเหี้ยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย เออรถชนรถชนเหี้ยรถชน
มืดมิด มิดกิลิก
<laughs> เหี้ยถุงขยะถุงขยะเออ
ดูตัวอย่างเนี่ย
เออแล้วก็ ทิ้งถุงขยะเออเรียบร้อยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้นล่ะเออไม่เห็นอ่ะ
มืดมืดนิดนึง
<laughs>
พี่แบบโอ้ย ยังไม่มีอะไรหรอก
โอเค
ทำงานเด็กเลยไง
เออทำงานทำงานทำการนี่เออนี่เดี๋ยวกูนั่งหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้มั้งเนี่ยเออน่าจะไม่มีอะไร อืมโอเคกลับดีกว่า
งานตอนเที่ยงคืน
โอเคโอเค
งานตอนกลางดึกอย่างนี้
อ๋อนี่เราทำงานกะดึกเหรอ โอเค
ตอนเที่ยงคืน
<laughs> กฎของการทำงานร้านขายอาหารตอนกลางคืน
กดเลยนะ
<laughs> โอเคโอเค เออ โอ้โหมันมีเสียงด้วยนะแม่เจอ
ดู
นะแม่เจอใจทำเลยเพื่อนเดี๋ยวกูอู้งานก่อน
แฮชแท็กถูกนี่
<laughs> อู้งานแม่งเลยเฮ้ยไม้ม็อบทำอะไรได้วะ
โล
เอ้า
ไปที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
ทำความสะอาดปะ
ใช่ป่ะ
ห้องนี้แหละไป
อ๋อทำงาน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเออเยี่ยเยี่ยเยี่ย
นี้
ทำตรงไหนวะ
ไม่ตรงนี้
เออ อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้โอ้ตรงอ๋อโอเคเชียแล้วกูทำคนเดียวเหรอเนี่ย
ก็ เอออยู่ด้วยมาเนี่ยถูให้หมด
โอเคโอเค โอเคโอเค เอาถูถูถู
เช็ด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 
เอาเช็ดเช็ดเอ้ยทำไมมันไม่ออกวะเนี่ย
มันต้องกดแตะเลย
เอากูกดแตะแล้วอ่ะเอาชิบหายแล้วเฮ้ยไม่ออกอ่ะ
เนี่ยเริ่มจางแล้ว
เอาเริ่มจางแล้วอ๋อมันค่อยๆจางเฮีย
จาง เออ เนี่ย
อ๋อจางแล้วจางแล้วโอเคโอเคโอเคเอาถูแม่งเลย
ไปจาง ใช่มันต้องคลิกเออแตะตรงน้ำ
โอเคโอเคแตะแล้วแตะแล้วเอ้ย
เออ
กูแตะน้ำไอ้เหี้ยทำไมมัน <laughs> น้ำมันหายช้าจังวะเร็วๆหน่อยดิ ไอ้เหี้ย
แล้วไฟคือแบบกระพริบกระพริบ
ไอ้เหี้ยมึงก็มาช่วยกูทำงานมาดิกูทำคนเดียวเลยเหี้ยเออ
เนี่ยเป็นอยู่เป็นเพื่อนมันไง
ไอ้เหี้ย แล้วให้กูกดในห้องน้ำเนี่ยนะเดี๋ยวมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มากูก็ไม่รู้ด้วยนะตอนนี้
เดี๋ยวส่องน้ำ นี่ รถเอ้ย ห้องน้ำเขาแบบส่องได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
เหี้ย
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยทำไมมันไม่จางวะใจมาช่วยกูก่อน
เออเดี๋ยวไปเอาไม้ม็อบก่อน หรือมันได้คนเดียวโอ้มันได้คนเดียวเอ้ยได้สองคน
เออแล้วสองคนช่วยก่อนดี ไอ้เหี้ยอย่าช่วยงานดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ได้ นี่ไงเริ่มหายแล้ว
เออโอเคโอเคของกูหายแล้วหายแล้วเออช่วยช่วยช่วยคนละฝั่งคนละฝั่งได้ไวเอาไปแล้วไปแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
เออช่วยลุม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 ไอ้เหี้ยมันลุมกระทืบใจ
เอ้ยเก่าไม่เสร็จ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเออเออ
เออโอ้
หมดโอ้ยเอามาตะคำ
เอาไปเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วไงต่อวะ อ่ะ
โอเคไป
โอเคโอเค กูนึกว่าจะมีอะไร โอเคต่อไปรับออเดอร์ อ่ะ number three
โอ้แอด number three
เนี่ย number three เออลืมทำอาหารอินเดียเลยกันว่าเยี่ยเย็ดแม่
อืม
เย็ดแม่ขยี้
อืม เบอร์เกอร์อินเดีย
เบอร์เกอร์อินเดีย สดใหม่จากตีนเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
จาก Can you outside my cat my
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
คนบอกว่า ให้เอาไปข้างนอก
เฮ้ยเหี้ย
ไปใช้ข้างนอกเฮ้ยชิบหายแล้ว
ช่วยคนข้างนอกคืออะไรวะ เฮ้ยเหี้ย
ใช่
กูเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย
มา
โอเคโอเครอด้วยรอด้วย
ดูครับเป็น 3D
โอเคโอเคโอเคโอ้เชี่ย
โอ้อุ้ย
oh no
ใคร
where are you
เดี๋ยวออกให้ดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งทำไมตัวโอ้โห
เอางี้นะคือเรา เดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยทำไมตัวมันอย่างนั้นวะไอ้เหี้ยทำไมตัวมันดำพืชอย่างนั้นวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันมาหาเราเราแอบตรงนี้นะ
อะ
กัด
ตรงไหนวะตรงไหน
แอบห้องฟรีนะ
เอาแอบแอบตรงฟีดใช่ไหม
ฟรี
โอเคโอเค
ถ้ามันตามเรานะ
โอเคโอเค
ไป
โอเคแอบตรงฟีด
ประตูฟ้านะห้องฟรีนะ
โอเคโอเคโอเค
3 2
3 2 1โอเค <laughs> ต้องข้ามรถอีกไอ้สัตว์ เฮ้ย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 อย่าตามกูมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามกูมา อย่าตามกูมาอย่าแม่อย่าเข้ามาเลยขังแม่งเลยยาย
โอ้หนาวเลยน้องๆหนาวๆอุ้ย
เอา
เย็นๆเลยเนาะ
เฮ้ยเย็นๆนะก็ยังชั่วไอ้เหี้ย
มี ก็ยังแข็งตาย
โอ้เกือบไปแล้ว
ฮัลโหลไม่มีเลยนะ
ไอ้เหี้ยจะออกไปจริงเหรอเอา
อะไรอะ
ไปแล้วเหรอ
เทค ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 ฆ่าแมงมุมในตู้แข็งอุ้ย
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปฆ่าดีฆ่าดี
ฆ่าไงอะฆ่าไงอะอ๋อ
คลิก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 
อ๋อคลิกคลิกคลิกโอเคโอเค
ตีตี
ตีตีแม่งตีตายเลยตีตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายตายหมดตายหมด ตายหมดเลยวะ
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เหี้ย กดดิ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโทรหาใครอะอุ้ย
เดี๋ยวโทรหาตำรวจนะ
เออ มันบอกว่า
ว่า
ตอนนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮียอะไรไม่รู้
ชิบหาย
เชี่ย ไอ้ชิบหายแล้ว <laughs> เอาไงดีอ่ะเฮ้ย
มันว่าอะไรไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยกูก็ไม่ได้ยินเลย
มีโอกาส ต้องซ่อน
เฮ้ย เฮ้ยเชี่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 ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
บอกไอ้
เฮ้ยอย่าแม่อุ้ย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 อย่าแม่อู้รอแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้นี่กี่
ไปซ่อนในห้องน้ำไป
ใช่เหรอ
ไปซ่อนหน่อยเดี๋ยวซ่อนห้องฟรีซโอเค
ไอ้ซ่อนห้องน้ำก็ได้มั้ง โอเค
แต่ทันไม่ทันแล้ว
เอ้ยไม่ทันไม่ทัน ไอ้เชี่ย
โอ้ประตูมึงปิดอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยยัดแม่กูหลบได้
ตายอ่ะได้เลยอ่ะ
เอาไปไหนอะเนี่ยใจไปไหนอะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เฮ
โอ้ยติ้ดอะไรวะ
ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากูกดลบรูปภาพแล้วอะเอา เชี่ย
โอ้ยโอ้ย
เออมึงจะเบียดกูดิเชี่ย เฮ้ยยัดแม่
เซ็กตัวเลย วันที่สี่
ยันแม่ช็อกไอ้เหี้ย โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ว่าเราโดนเซกอย่างโหดนะครับทุกคนเราก็จะแบบว่ากลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับก็
ติดแค่นั้นเอง
ใช่ <laughs> ก็ฆ่าแมงมุมโอเคเอาฆ่าแมงมุมฆ่าแมงมุมนี่ครับตอนนี้แหละที่ทำให้เราตายเราก็ได้ตรัสรู้ว่าเราควรที่จะไปเอาปืนตรงนี้นะครับที่ผมจำได้นะครับโอเคเอาแกฆ่าหมดแล้วเหรอโอเคได้เลย
แล้ว
โอเคโอเค เอาปืนใช่ไหม
ยังละ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เฮ้ยเอาแมงมุมยังไม่หมดเหรอ
เนี่ย
โอเคโอเค
นัมเบอร์อะไรอะนัมเบอร์ทอง
นะแม่เจอเอาทำงานเลยทำงาน
ตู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 
ร้านเราขายไก่ด้วย เอาไม่มา เฮ้ยอะไรอะ
ยังไม่มา
โอ้นี่มือถือมาแล้วเนี่ย <coughs> ใจ มือถือมาแล้วเนี่ยกูรับแล้ว
โอเคโอเค นี่ไง
เอาเดี๋ยวเร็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 ว โอ้เชี่ย
สี่เนี่ยกูหยิบเองอยู่กูหยิบเอง
เอา โอเค
มันได้คนเดียว
เอาหยิบแล้วคนเดียวเร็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 ว
กูดักรอเลย
โอเค โอ้ยเตรียมตัวดวลเซโกได้เลย <laughs> ขึ้นมาดีใจขึ้นมา
อย่าบังกูนะ
โอเค อันนี้ไม่บังใช่ไหม
ใช่ พร้อม
นะโมอมิตาพุทธนะโมอมิตาพุทธ
บอส พร้อมสอยหัวแม่งแล้ว
ลากหัวกลมๆ เฮียเราเคยเราจำได้ตัวละครเราแต่งเรื่องเอเลี่ยนขึ้นมาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
นี่เชื่อแล้วไง
<laughs> โอ้นายเชื่อฉันแล้วใช่ไหมเพื่อน
เตรียมนะเตรียม
โอเค เชี่ยมันมาแล้วว่ะ เย็ดแบบ
ใจเย็นเด้อ
กูเย็นอยู่ไอ้เหี้ยกู
ต้องตาม
เย็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแบบ
เรียบร้อยเรียบร้อยเย้
<laughs> ไอ้เงา
หัวแตก
<laughs> หัวแตกเลย
หัวแตก
เอา ไอ้เหี้ย
เอาเนี่ยก็เรายิงมาได้ไง
เอา ยิงแล้ว
เปิดใช่ ก็ปิด
แล้วมันต่างยังไงกับจบ good end กับ bad end เว้ยมันต่างยังไงกับ bad end วะเหี้ย